เหรียญสองบาทสีทองหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่สองเหรียญหายาก ถ้าใคร ที่ชอบสะสมน่าจะเก็บสะสมไว้นะคะ ณ ปัจจุบันก็หายากมากแล้วนะคะ เก็บสะสมกันได้เลยค่ะ เราไปดูข้อมูลของเหรียญกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy อีกเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม เหรียญเก่าเหรียญหายาก วันนี้เรามาดูเหรียญ ที่ติดอันดับที่สอง เหรียญหายากนะคะ เป็นเหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญนี้ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า พระองค์พินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะคะ พระองค์ทรงฉลองพระองค์คลุยแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญที่มีหมุนเวียนในปัจจุบัน เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่สองด้วยจำนวนการผลิต สิบล้าน สี่พันเหรียญนะคะ ถือว่าผลิตออกมามากมายมหาศาลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็จัดอันดับมาอยู่ที่อันดับที่สองแต่ณปัจจุบัน ก็ถือว่าหายากมากแล้วนะคะ ไม่ทราบว่า เหรียญ ผลิตออกมาตั้งสิบ กว่าล้าน เหรียญทำไมถึง หายากนะคะ หรือว่าเขาจะ อยู่ในมือของนักสะสมซะมากกว่านะคะ ไม่ได้เอาออกมาใช้นะคะ เพราะฉะนั้นยังมีหมุนเวียนนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบสะสม เวลาไปจับจ่ายซื้อของพบเจอเงินทอนหรือว่ามีเงินสองบาทก็พลิกดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นวัดสระเกศหรือว่าวัดภูเขาทองนั่นเองนะคะ เพื่อนๆจ๋าชนิดราคาสองบาทแบบนี้นะคะ ยังมีความสวยงาม เหรียญที่พี่จอยถืออยู่นี้เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆว่าถ้าพบเจอเหรียญแบบนี้ก็เก็บได้เก็บเลยสำหรับ ผู้ที่ชอบสะสมนะคะ อนาคตอาจจะสดใสแน่นอนนะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา อยู่ที่ราคา ห้า บาทถึง สิบ บาท หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่เกิน ห้า บาทนะคะ ในการซื้อขายกันหรือไม่ก็ อาจจะเป็น สาม บาทถึง ห้า บาทนะคะ อยู่ที่คนตกลงกันนะคะ ว่าจะซื้อขายกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเหรียญนี้ติดอันดับที่สอง เหรียญหายากณปัจจุบันนะคะ ก็ยังมีพบเจออยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆจับจ่ายซื้อของก็ลองพลิกดูด้านหลังนะคะ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพราะว่าเราเก็บก็คือเราออม เราออมวันนี้เราก็มีกินมีใช้ในวันข้างหน้านะคะ หรือว่าเราจะออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต หรือว่าเราจะออมวันนี้เพื่อที่จะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้านะคะ ใครจะไปรู้นะคะว่าเหรียญเล็กๆแบบนี้นะคะ ในอนาคต อาจจะมีค่ามีราคาขึ้นมาก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ เพื่อนๆจ๋าก็มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ เพื่อนๆที่ชอบสะสมเก็บได้เก็บเลย ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา เพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆ อ่าได้เพลิดเพลิน แล้วก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะติดตาม รับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ